ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รัก ทุกผู้ทุกคนนะครับที่ มื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับพ่อใหญ่เชิญครับ วางแปครับพี่น้องมื้อนี้ อ่ามื้อนี้วางแปเป็นมื้อแรกครับ ตอนนี้ ว่าสิให้แล้ว ตอนบ่ายเนาะครับเนาะตอนนี้ตอนบ่ายเนาะลงมาตอนบ่ายว่าสิให้แล้ว ว่าสิให้แล้วอ่าแผงนี่บ่แล้วพี่น้องฮ้อนหลายเฮ็ดบ่ถูกต้องหรือว่า สิแนะนำก็ได้เด้อครับพี่น้อง อ่าพ่อใหญ่เชิญสิตอบทุกคอมเมนต์ครับพี่น้อง
อืม ของแท้เลย อืม อืม
อันนี้มันหนูเลี้ยงเลยหนูธรรมชาติเลย
เออ ธรรมชาติได้เนี่ย
หนูธรรมชาติพี่น้อง
อืม อ่า
โอ้ นี่หนูธรรมชาติ ประมาณสัก สามขีดได้ สามขีดได้สามขีดได้
ทำแข็งเนาะ โอ้โห
เดี๋ยวลวกน้ำร้อนครับพี่น้องต้มน้ำร้อนยังกำลังเดือด
อืม อืมทำแหละ
อืม เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดหนู ถอนขนหนู แบบไทบ้านพี่น้อง นั่นละพอนั่นละ พอแล้วเออ
อืม
เอาเอาอิหยังเอาเฉพาะหัวออกก่อนเถอะ
แม่น
อืม
มันหมองมันเฮ็ดยากเด้
เออมองเฮ็ดยากกับมองหัวมันนี่ล่ะ
อืมอืม
เออ โอ้ยสี่กระซ่าเติบอยู่
โอ้โหมันร้อน
อืม
อืม บ้า
อืม
อืม
แต่มันฮ้อนเกิน ถ้าฮ้อนเกินปั๊บมัน นั่นออกเบิดดิ
มันก็เอาออกเบิดหนังซุมนี่มันนะมันเป็น
เออ อันนี้มันง่ายๆตัวเนี้ยมันเป็นหนูน้อยออกง่ายที่ตาย
อืม
ผมเฮ็ดมือสี่สิบห้าสิบตัว
โอ้ยแม่นเราเลี้ยงหนูเนี่ย
ทอดหมูไป ไปแลกกับทอดกบทอดนกทอด หนูเขาเนี่ย
<laughs> เออ เอาแตหัวออก
อืม
ที่พ่อ
บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยดอกผมเห็นเขาเฮ็ดเนี่ย
ไม่ได้กิน
ยัง
เบิ่งในคลิปผมไปหยังผมเฮ็ดแป๊บเดียวตัว
อืม
นี่เออเอานั่นไหม
หมูทอดไข่ใส่กรอบ มันอย่างแต่แรกเขากิน
เขาเฮ็ดแบบ นี่บ่
แบบนี้ก็ได้ หรือว่า ต้มเทียนก็ได้
พอเขาไปโรงเรียน
จึ๊บ ผมเห็นแต่ตกตกกล้วยนะ
เออ นั่นแหละอย่าให้มันฮ้อนหลายถ้าฮ้อนหลายปั๊บมันมันสิ มันสิขาดเบิดหนังมันสิขาด
แมน
มันเปื่อยมันน่ะเปื่อยหมด
โอ้ นะ
เนี่ยกำลังดีเลยเนี่ย เอาใส่น้ำสิน้ำเย็นสิ
หืม
ใส่น้ำเย็นสิ น้ำเย็นมาจุ่มน้ำเย็นปั๊บแล้วก็ ลูบออกขวดขวดโลด
บูแน่นอนแท้ว่า
เออถือว่าง่ายอยู่เนี่ยอย่าให้ฮ้อนหลายน้ำอ่ะ
ขั้นมันขั้นลวกฮ้อนมันเปื่อยเลย
เปื่อย
บ่เฮาเฮาจุ่มเอาเบิ่งจังหวะเอา
อืม
นั่งถ่ายกินเขา
อืม
นี่ละ เออประมาณสักสี่ขีดได้เหรอหนูตัวนี้
โอ้ ไม่เจ็บอยู่
อืม ยังเติบอยู่เนาะ
อืม
พอดีกินอยู่ เออแต่แม่นว่า แต่แม่นว่าอ่าน้ำมันร้อนเกินนะท้องเนี่ยไปก่อนเลย
แม่น ท้องมันมันอัน ขนมันหน่อยขนมันหนาอ่อนขนมันเลี่ยนเล็มบ่คือนั่นน่ะมันเรียบ
อืม อืม โอ้พี่น้องเอาเฮ็ดหยังกินดีเนาะจังสิแซ่บ หืม
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดซับซับซับ
โอ้
โยนให้หมา
โน่นมากิน <laughs> นางกินเราเบิ่ง
<laughs> นั่งกินเหล้า
โอ
นั่งกินเหล้าเราโยนให้หมากินนะ
้ บัดนี้ เอาไปล้นเหลียงไอ้ไห้เนาะ
อืม ล้น ไฟ
โอ้ยมีไฟทานแดงๆล้น
อันนี้ก็
อย่าไปล้นใกล้
อืม
มันคอย
อันนี้ก็เป็น แบบฉบับการเฮ็ดหนู ถอนขนหนูแบบบ้านๆพี่น้อง
พูด
อืมแบบบ้านๆกับแบบนี้ละ
เอ้ยตีน
ผู้บางคนบ่มีหม้อต้มเขา บุญอ่างไฟเอาดิเนาะ
เพิ่นก็
เออ
เอา
ซุปน้ำ
ซุปน้ำ
ซุปน้ำเผา
เออซุปเอา ซุปน้ำแล้วก็ไปเผา
เผาแล้วก็มาถอนขน
ขั้นขั้นมันจังแต่สมัยตะกี้เนาะผู้เฒ่าหามาเอาขี้เถ้า
อืมเออ
เอาขี้เถ้ามาโฮโฮโฮแล้วก็ลกลกขาวจันพันจังซี่แหละ
แมน เออ เอาจุ่มน้ำแล้วก็คลุกขี้เถ้า
เออ เออ
<laughs> จั่งซั้นแหล้วนั่งคุยกันไป ผิงไฟไปนำนั่งคุยไปนำ
อืม
อยู่ไร่อยู่นาแต่ก่อนแต่กี้จั่งซั้นล่ะ
อันนี้ขี้หางมันติบัดนี้
หือ ขี้หางมันแก้มเหล้า
ให้มีลูกค้าท้องเนาะบัดนี้มาปิ้งอุ๊ยโอ้จับ
นั่นเห็นบ่ เห็นบ่
คักโพดอะ
โอ้ยเฮ็ดแฮงเฮ็ดแฮง
จับจัง
<laughs> ลอกควักเลย
จับจังซี่เนาะ
เออ
โอ้เอาอีกก่อน
อืมเอา มันสิบ่ไปบักน้อยบักใหญ่ติ
ตั้งมันก่อน
พอพอพอ พอ
สิมันก่อนนะติ
เออ
แหม โอ้บ่บ่แม่นมืออาชีพเว้ย
อืม
จั่วที่ได้เว้ย
โอ้ยได้ ได้จั่งซี้ก็ดีแล้ว
จั่วที่ได้อั่น
อยากเห็นผมเฮ็ดอยากอยากเห็นเฮ็ด
น้ำจับ
อ่าเปิดใน YouTube ผมน่ะ แรกๆพุ่นน่ะผมสิเฮ็ดไว้อยู่ วิธีการเฮ็ดหนังไก่เป็นหยัง ตอนนี้ก็วางแต่ อ่าเหลืออีกเส้นเดียวเส้นเส้นสุดท้ายอยู่ อกไก่สูงสุดครับพี่น้อง ตรงนี้เลยอกไก่สูงสุด
สดใจสิเป็นคมมีดแล้ว
เออ โอ้ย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  ครับตรงนี้เป็นอกไก่สูงสุดแล้วก็ จบอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง สูงสุดเลยตรงนี้เจ็ดเมตร เกือบเกือบแปดเมตรพี่น้อง ถามว่าถึงหลังเลยนะถึงหลังมุ้งเลยแปดเมตรพี่น้อง บ่ธรรมดาเนาะ บ้านหลังนี้บ่ธรรมดาเลย บ้านสั้นเดียวแต่สูง เอ่อจากพื้นถึง ปลายหลังคาเลยนะแปดแปดเมตรพี่น้อง ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์ แต่ เหลืออยู่อันเดียวเสร็จสมบูรณ์เนาะ ลงตรงนี้พี่น้อง
ครับเด้อทางล่างครับเด้อ ลงไปบ่มี นั่นเลยลูกไฟเลยเพราะมันแม่มดอก
เดี๋ยวต่อตรงหันจักหน่อยหนึ่ง เยอะย่อทิมเด้อ ตรงปลายย่อทิมย่อทิมเอาไว้ต่อตรงหัวน่ะนะ เออจับไว้
โอ้
ห่อนห่อน
ยัง ไม่เชื่อมตัวนี้
ไปต่อตรงหัว เออ นั่นก็ต่อตรงหันเลย
กระเทือน นี่นะ
หรือเสียว่างไว้ก่อนใส่ตัวนี้ให้แล้ว
ตั้งไว้ก่อนกระเทือนไหม
ฮะ
ไว้ก่อนมันกระเทือนนะ
เออเอาว่างไว้ก่อนเอา เดี๋ยวสิลงไปเอาเล็กให้ อุ๊ยอุ๊ยห่อนวายถอดถุงมือ
ไก่ก็แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยอีกสองมื้อ
งานมีแต่งานโหดๆงานเนี่ย เออโอ้ย เอา เอาไว้เอาทั้งใดทั้งหนึ่ง หัวส่วนเอาไว้ทั้งใดทั้งหนึ่ง ตัดทั้งใดก็ได้เอามา เออ เอาเอาออกเลย เอาออกเลย เอาเออเอาเอาลงไปย้อนลงไป อันนั้นเอาเล็กเอาเล็กออกอ่าย้อนลงไปหน่อยนึงโอเคเอาตรงหันเลย นั่นละ มันก็สิประมาณนี้ประมาณนี้พี่น้อง เออ <laughs> เด็กทั้งพี่แตกพักๆพูดอ่ะ อืม เด็กทั้งพี่แตกปักๆก็ มาเลยไล่มาเลย เดี๋ยวมาขยับตัวนี้ให้ อึ๊บอึ๊บ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงตรงนั้นมันติด อ่ะโอเค อ่ะ เอาเลยเลย อกไก่ อกไก่สิห่างกันอยู่ห่างกันอยู่สิบเซนพี่น้อง
นี่ละนี่แล้วแรงมือ อกไก่ละ
อกไก่แล้วมือเลี้ยงเลย
แกงอกไก่ละกินมัน มาแรง สี
ต้มใกล้ติดขามต้มกินอะไรเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวต้องโอ๊กมัน
โอ้ยขามันกินเที่ยงไปแล้วไหม
ภาษาแต่ละภาษาสำเนียงบ่คือกันเด้พี่น้อง สำเนียงแต่ละภาษาบ่คือกันเด้ อันนี้อยู่ชัยภูมิสำเนียง อ่าเว้าที่เยินๆสักหน่อยหนึ่ง ภาษานครพนมก็สิเว้าไปอีกอีกอีกอย่างหนึ่ง
เว้าบ่คือกันแล้ว
เคลื่อนเคลื่อนหยังเคลื่อนย่อเถอะ เคลื่อนย่อหรือเอิ้นผู้ไทย
ของผมเป็นผู้ไทยกะเลิง
อ๋อผู้ไทยก็เรื่อง
เอ
อืม
อย่อไปอีกแบบนึง
ย่อไปอีกอย่างหนึ่ง
เออ ผู้ไทยกะเลิง
อืม
ผู้ไทยมีโอ้ยมันหลายหลายเผ่า บ่มีแต่เผ่ากินคนล่ะ
เออ
<laughs>
<laughs> พอกินคนบ่มี
บ่
แม่นบ่แม่นเขาลักกินอยู่บ่
ก็สิรักอยู่ล่ะวะ
บางคนเขาลักกินเขาบ่บ่ นั่นเด้
มีอยู่แหละเผ่ากินคน บ่เยอะกินนำดอก
บ้านหลังนี้หนาตึ๊บแท้ๆพี่น้อง
มันก็เล็กเนาะ
เบิ่ง ทัด ทัดอกไก่อย่างนี้มีเอ่อมี มีทัด เอ่ออันนี้คืออันที่หนึ่ง ตัวนี้ที่หนึ่งเนี่ยที่หนึ่งยังมีมัดมัด ทับหลังอีก เอาสองคูณสี่มาทับหลังอีก อันนี้นี่นี่ตัดนี่ตัดนี่ตรงนี้เลยมาอีกมาอีกเออตรงหันเลย หันละ
เรื่องฟิล์มนะก็
เอาเลยเอาเลยบ่เป็นหยัง ใส่ไปแล้ว
ครับเรื่องคันใต้บ่แม่นสายโหดนะทั้งเทิงมันสายโหดเด้อ อ่า ทั้งเทิงของแท้เลย
ครับอันตอนนี้ก็เบิ่งบรรยากาศ หมู่บ้าน อ่าเคลื่อนบ้านยังอ่ะบ้านตะลุบหินเนาะ ลืมทุกอย่าง มาเห็นงานอยู่นี่เป็นเดือนแล้วยังลืมอยู่ ทั้งตอน ตอนทั้งทิศบ้านตะลุบหิน อ่าอันนี้บ้านฝรั่งครับอันนั้นหลังเก่า พอหลังเก่าแล้วก็มาหลัง อ่าหลังตรงนี้ตรงนี้พยายามเชิญเฮ็ดไปก่อนครับพี่น้องไอ้ตัวนี้ก็ อ่าหลังใหญ่สูงสุดเลยหลังนี้ ครับหลังนี้สูงสุดของ ของบ้านหลังนี้ ของบ้าน ในตรงนี้นะครับพี่น้อง นี่เลยสูงสุดเบื้องบรรยากาศรอบๆ อ่า ทุ่งหน้าหน้าแล้งเนาะ บ่เป็น อ่าบ่เป็นหน้าฝนเนาะหน้าแล้งก็เป็นจังซี่ล่ะ ก็สิออกสีน้ำตาลน้ำตาลจักหน่อยหนึ่งท้องฟ้าก็บ่แม่นสดใสละหน้านี้ มีแต่ควันหมอกควันไฟ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้ๆสี่ห้าโมงแล้วครับ โอ้นะดวงอาทิตย์ ใกล้สิตกแล้วเหลือค่าคืบ เบิ่งฝรั่งปลูกแต่ต้นไม้ด้วยเหรอเนี่ย ต้นละเจ็ดหมื่นแปดหมื่นก็ซื้อมาปลูก พูดอ่ะ หมดเงินไปหลายแสนแล้ว ปลูกต้นไม้ไว้ ในที่บ้านนะ อ่าถ้าปลูกต้นไม้มันใหญ่แล้วมันก็มันก็เป็นตะเบิงด้วยเนาะ ส่วนพื้นก็ เอ่อปลูกหญ้า ปลูกหญ้าตัดหญ้างามๆบัดนี้ก็เฮ็ดเป็นสวนดอกไม้บัดนี้ มันก็สิงามดีเนาะ เป็นสวนใครก็อยากเข้ามาดิล่ะ อืม ครับมืออื่นก็เป็นการ ตัด หัวจันทันครับตัดเอ่อตัดปลายเพิ่มว่าตัดตัดปลายจันทัน ก็สิแล้วโอ้อีกหลายนับอยู่ตัดปลายจันทัน พอตัดปลายจันทันแล้วก็สิได้ ยิ่งเชิงชาย อีกต่อไปพี่น้อง นี่ล่างน้ำ อ่าล่างน้ำมีสองล่าง ครับฝั่งนี้ก็แล้วมาหมดแล้วครับ พูนอีตรงมาจอยกันอีหลังน้อยพุ่นน่ะหลังต่ำกับหลังนี้มาจอยกันอยู่ตรงนั้นครับ อ่านี่ก็แล้วเรียบร้อย โอ้ พี่น้อง อากาศมันร้อนเนาะใส่ หมวกไอ้โม่ง เฮ็ดงานเนาะ บ่งั้นงานเชื่อมงานหยัง ครับ งานเชื่อมงานหยังก็สิ เข้าตาเข้าหน้าหน้าไหม้หมดแล้ว ครับอันทั้งพุ่นน่ะทั้งพุ่นพ่อใหญ่ซ้ายเอ้ยหนุ่มซ้ายเด้เป็นพ่อใหญ่เด้อ อย่าเอิ้นพ่อใหญ่นะว่าติ เออเอิ้นหยังล่ะ เออเอิ้นอ้าย เอิ้นพ่อใหญ่บ่ได้ว่าติแต่ว่าเอิ้นอ้ายให้เท่าใดล่ะ <laughs> โอ้ เดี๋ยวเปิดหน้าจักหน่อยนะพี่น้อง อือหือฮ้อน ฮ้อนหลายๆครับพี่น้อง ครับมักพ่อใหญ่เชิญชอบพ่อใหญ่เชิญก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้อง อ่าแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนำ เพื่อเว้าเล่นกันนะครับไปเว้าเล่นกัน อ่า มีหยังก็มา แชทกันสนุกสนุกครับพี่น้องโอ้ยเส้นผม อืม หน้า ดำปี้ๆหมดแล้วเชื่อมหลาย อ่าปกติก็บ่ได้เชื่อมมาโดนแล้วล่ะ โดนเติบแล้วแต่ว่าอืมมางานนี้ก็ อ่าคนงานก็มีหน่อยเนาะคนงานมีหน่อยก็เลยจำเป็นต้องต้องซอยกันพี่น้องปกติก็เข้ามาก็บ่ได้เข้ามาเฮ็ดตรงๆดอก ก็คือ อ่ามาพาเฮ็ดพาลูกน้องเฮ็ดแต่ว่าลูกน้องก็มีอยู่สองคนเนาะ เออมีอยู่สองคนก็สิเฮ็ดพี่น้อง บ่งั้นมันงานก็ช้า ครับก็อยากให้แล้วไวๆ ครับ พุ่นเฒ่าแก่พุ่นน่ะนั่งอยู่ นอนอยู่พุ่น <laughs> ผม นอนอยู่ห่มไม้พุ่น <laughs> นี่ก็ใกล้เวลาแล้วครับพี่น้อง ครับก็คลิปนี้ก็ขอจบขอเบรกคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ อืมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ